สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำ ห้า เหรียญที่น่าลงทุนนะคะ เหรียญที่หนึ่งนะคะ Bitcoin ในช่วงปี สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง นับตั้งแต่เริ่มมีการซื้อขาย Bitcoin ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีประมาณ หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ เหรียญที่สองนะคะ Ethereum ในปี สองศูนย์สองสี่ Ethereum ให้ผลตอบแทนประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่าทรัพย์สินอื่นๆ เช่น ทองคำและน้ำมันค่ะ เหรียญที่สามนะคะ Binance Coin ในปี สองศูนย์สองสี่ Binance Coin มีผลตอบแทนที่น่าสนใจ โดยมีการเติบโตประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่า Bitcoin ที่มีผลตอบแทนประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลาเดียวกันค่ะ เหรียญที่สี่นะคะ Ripple นอกจากนี้หากคุณลงทุนใน Ripple ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ธันวา สองศูนย์สองศูนย์ ซึ่งเป็นวันที่ Ripple ถูกฟ้องร้องด้วยเงิน หนึ่งพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทของไทย ราคาของ Ripple ในขณะนั้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่หนึ่งศูนย์ห้าห้า ดอลลาร์ค่ะ และเหรียญสุดท้ายของเรานะคะ เหรียญที่ห้า Tether Tether ซึ่งเป็นผู้ออก ยู เอส ดี ที ยังมีกำไรสะสมในปี สองศูนย์สองสี่ ถึง เจ็ดจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และมีสินทรัพย์รวมสูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดสี่ พันล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ